ตอนนี้นะครับผมขับจาก ikea บางนานะครับ หรือเมกะบางนานะครับ จะไปบ้าน นะฮะหลังที่ผมทำการปล่อยเช่านะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าใช้เวลา กี่นาทีนะครับ ก็เริ่มจับเวลากันไปด้วยกันพร้อมกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกล้องหน้านะครับ นะครับขับมาเนี่ย เราจะทำการลอดใต้ทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับ อันเนี้ยเส้นที่มันสะดวกสำหรับใกล้ๆบ้านนะฮะก็คือถ้าตรงไปตรงเนี้ยมันจะไปออกถนนบวรนครินทร์นะครับ ซึ่งมันจะสามารถไปตัดกับถนนกับ เทพารักษ์ได้นะครับ ตรงนั้น มีของกินมากมายเลยครับตรงนั้น ครับ อันนี้เราลอดใต้ทางด่วนกาญจนามาแล้วนะฮะมันก็จะมีคอนโดนะฮะให้เราเลี้ยวขวานะครับ อ่าเมกะบางนาอยู่อยู่ตรงฝั่งนู้นที่เรามานะครับ พอเจอคอนโดเนี่ยเราก็จะทำการ เลี้ยวขวานะครับ เพื่อไปยังบ้านของเรานะครับ ตรงนี้มันดีก็คือมันไม่ต้องมาออกถนนใหญ่นะครับ คือมันไม่ต้องไปออกถนนบางนาตราดนะครับ มันเป็นทางลัดสามารถ ไปมาเมกะบางนาเนี่ยสะดวกสบายมากเลยครับ ใกล้ๆครับ ประมาณสองกิโลกว่าๆก็ถึงแล้วครับ ขับรถแป๊บเดียวครับ นี่ครับเป็นคอนโดนะฮะ เราจะผ่านหน้าคอนโดไป นะครับ ระหว่างทางก็จะมีหมู่บ้านโครงการ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องถนนครับ ถนนดีแน่นอนครับผม นะฮะ เราก็โค้งมาตามทางครับ ขับขึ้นสะพานหน่อยนึงนะฮะ เลี้ยวซ้ายนะครับ ผ่านหมู่บ้านนะฮะ ถนน ถนน ขับดีเลยครับ ไม่ต้องห่วง ก็หยอดหยอดหน่อยนะครับ ตรงนี้ถนนสะอาดตาครับ มีต้นไม้สองข้างทางนะครับ ก็ตามตูดกันไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็จะมี ลูกลูกระนาดตลอดทางนะครับ ก็คือ เขาเป็นหมู่บ้านครับ เขาไม่ให้รถขับเร็วครับ บางทีมอเตอร์ไซค์ขับมาแว่นแว่นแว่นแล้วเสียงมันดังรบกวนฮะ เขาก็เลยทำเป็น ลูกระนาดไว้ตลอดทางเลยครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าใครถูกใจก็ อยากจะมาอยู่แถว ตรงนี้ก็ใกล้ความเจริญครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างครับ ห้างสรรพสินค้านะฮะ โรงเรียนไทย โรงเรียนอินเตอร์นะครับ ของกินมากมายอยู่แถวนี้เยอะแยะเลยครับ ร้านอาหารแถวนี้ไม่ต้องห่วงฮะ มีร้านเยอะครับ ร้านเปียอูก็อยู่ในซอยราชวนิชนะครับ ก็ขับไปทางเมกะก็ ก็จะเจอนะฮะ ลอง search ดูก็ได้ครับ ถ้าใครชอบร้านอาหารแถวนี้มีมากมายให้เลือก ในซอยราชวนิชนี่เขาก็มีเปิดศูนย์อาหารนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่อยากไปไกลอ่ะ ในซอยมหาชัยที่ใกล้ๆกับบ้านเนี่ย ใกล้ๆกับบ้านที่ผมเคยเช่าเนี่ย ก็มีของกินมากมายเลย นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นร้านฮอตพอต ร้านหมูกระทะเอ่ย ปิ้งย่างเอ่ย หรือ เอ่อ เซเว่นนี่เยอะเลยครับ ไม่ต้องห่วง ตลาดของกินนี่เพียบเลยครับ ตลาดนัดมีนะฮะ ส่วนร้าน ชาบูที่คนมาเปิดเองเนี่ยก็มีฮะ ร้าน ดี ไอ วาย มีสนามแบดมินตันมี นะครับ สนามกีฬา โห มีครบเลยครับตรงนี้ ไม่ต้องออกไปไหนแล้วเดินออกมาได้เลย คือไม่ต้องขับรถไปเลยนะ เดินออกมาปัดปากซอยนี่ร้านทำผมเพียบเลยครับ ร้านทำผม ร้านตัดผม ผู้หญิงผู้ชายมีครบ นะฮะ เนี่ยอย่างเช่นนี้ก็มีร้านอาหารเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมยังไม่ถึงยังไม่ทันเข้าในซอยหมู่บ้านเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันนะครับ นี่ขับแบบช้าๆตามตูดกันมาไม่ได้รีบนะฮะ ก็ถือว่าชมวิวไปในตัวครับ นี่ครับสองข้างทางก็จะเป็นหมู่บ้านครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องถนนครับ รปภ.มีตลอดทางเลยครับ ขับชิวๆสบายๆครับ รับลมชมวิวไป นะฮะ ต้นไม้สองข้างทางนี่เขาก็จะจ้างคนสวนมาตัดแต่งอยู่ตลอดนะครับ เนี่ยอะไรเสียเขาก็ซ่อมฮะข้างทางเห็นไหมฮะ ตลอดแนวก็เป็นหมู่บ้านนะครับ ซึ่งบ้านเช่านี้ก็เนี่ยก็อยู่ในโครงของโครงการนี้แหละครับ ชื่อ The Village ครับ อันนี้ก็อีก Village หนึ่งนะฮะ แต่ของผมนี่จะเป็น Village อันแรกเลยครับ มันก็จะอยู่ไกล เอ้ย มันก็อยู่ใกล้ความเจริญหน่อย ถ้า Village ตรงหลังๆเมื่อกี้ มันก็จะอยู่ไกลครับ ก็คือจะเดินไปกินข้าว จะเดินไปร้านทำผมอะไรมันก็ไกลหน่อยฮะ แต่ของผมนี่มันอยู่ใกล้ครับ สามารถเดินไปกินข้าวได้เลย เดินไปตลาดได้เลย นะครับ ร้านอาบน้ำตัดขนสุนัขมีนะครับ ขายอาหารสุนัขขายอาหารแมวมีหมดครบนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีคลินิกฟันด้วย แล้วก็มีร้านข้าวก็มีครับ อยู่หน้าท เข้าหมู่บ้านนะครับ เราเลี้ยวขวานะครับ ผ่านวงเวียนนี่ก็ถึงแล้วฮะ เดี๋ยวเราก็ทำการเลี้ยวซ้ายก็ถึงนะครับ ชื่อหมู่บ้าน เดอะวิลเลจนะครับ เนี่ยที่ผมบอกเนี่ย อันนี้ซอยเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านนะ แต่ถ้าเราเดินออกมาจากหมู่บ้านเนี่ย ออกมาเนี่ย โอ้โห ร้านค้าเพียบเลยฮะเนี่ย ถ้าตรงไปเนี่ย แต่เราเลี้ยวซ้ายนะ เนี่ย ถ้าตรงไปทางนู้นนะโอ้โห ร้านทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกเลยครับ อ่ะ เนี่ยถึงแล้วหมู่บ้านฮะ เนี่ยเห็นไหม ขับรถจาก เมกะบางนามาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ ใช้เวลาไม่นานฮะ เข้ามา ในป้อมยามแล้ว เนี่ยเราเราก็เลี้ยวซ้าย อันนี้ซอยหนึ่งนะ แต่ว่า บ้านที่ผมให้เช่าเนี่ยจะอยู่ซอยหกนะครับ เนี่ยจะมีเลขซอยบอกอยู่เห็นไหมฮะ นู่นฮะ ซอยหกอยู่ทางซ้ายมือครับ เนี่ยครับถึงแล้ว นะครับ ถึงแล้วครับ นะครับ แล้วบ้านเป็นยังไงก็ลองไปดูคลิปที่ผมทำนะฮะ หลังนี้ครับผม จัดสวนสวยๆ โอเคนะครับ